ประกาศขอขมากรรม อโหสิกรรม พุทโธ ธัมโม สังโฆ ศีลข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ศีลข้อสอง ไม่ลักทรัพย์ ศีลข้อสาม ไม่ประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ ไม่พูดเท็จ ศีลข้อห้า ไม่ดื่มสุราของมึนเมา บัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีล ข้าพเจ้าผู้มีศีล ละอายต่อการทำความชั่ว กลัวต่อผลของบาปกรรม ข้าพเจ้าผู้มีศีล มีหิริโอตตัปปะ มีกายเป็นมนุษย์ มีใจเป็นเทวดา เป็นมนุสสเทโว ณ บัดนี้จะได้ประกาศ สัจจะ วาจา ให้อโหสิกรรม เป็นอภัยทาน ขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมโมทนา และหากท่านมีจิตเป็นกุศล จะร่วมอโหสิกรรม ขอเชิญท่านทั้งหลาย ประกาศอโหสิกรรม ไปพร้อมๆกับข้าพเจ้า ณ บัดนี้เทอญ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล พระสยามเทวาธิราช ท่านท้าวเวสสุวรรณ และคณะผู้ติดตามทุกๆพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตา กรุณา เสด็จมาเป็นสักขีพยาน และร่วมโมทนา ในการให้อโหสิกรรม แก่กันและกัน และแก่ผู้เคยล่วงเกิน ต่อข้าพเจ้ามาแล้ว ทั้งหลายทั้งปวง ในทุกกัป ทุกกัน ทุกอสงไขย จวบจนถึงปัจจุบันชาติ จวบจนถึงปัจจุบันวันนี้ ข้าพเจ้าขอประกาศให้อโหสิกรรม แก่ตัวข้าพเจ้าเอง ตลอดจนถึง พ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา บุตร ธิดา ภรรยา สามี ลูกหลานเหลนทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย หมู่คณะ ผู้ร่วมงานทั้งหลาย เจ้านายลูกน้องทั้งหลาย คู่แข่ง คู่ค้า คู่รัก คู่แค้น คู่บุญ คู่กรรมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ตลอดจน พรหม เทพ เทวดา มนุษย์ สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวร จิตวิญญาณลูกแท้ง ทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่าน ทุกพระองค์ ที่ข้าพเจ้า ได้เคยทำร้าย ทำลาย ให้ท่านทั้งหลายต้องเจ็บช้ำน้ำใจ อับอายขายหน้า ตกอยู่ภาวะคับขัน ตกที่นั่งลำบาก อยู่ร้อนนอนทุกข์ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกกายก็ดี ทุกใจก็ดี พลัดพรากจากของรัก ของชอบใจ หรือการกระทำของข้าพเจ้า วาจาของข้าพเจ้า ได้เคยทำให้ท่านทั้งหลายคลาดเคลื่อนจากสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ครอบครัว คนรัก เกียรติยศ ชื่อเสียง หากข้าพเจ้าได้เคยกระทำด้วยกาย วาจา ใจที่เป็นไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้ท่านทั้งหลายต้องอยู่ยาก หากินลำบาก เคยเข่นฆ่า ทำร้าย รังแก ปล้นจี้ ลักขโมย เบียดบังยักยอก ข่มขืน ผิดประเวณี โกหกหลอกลวง ต้มตุ๋น คดโกง ตบัดสัตว์ หักหลัง ทรยศ อกตัญญู เสียดสีด่าว่า บังคับขืนใจ ให้กินเหล้าเมายา ให้ค้าประเวณี ทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเอง หรือแม้ในบุคคล และสิ่งที่ข้าพเจ้า รัก หวงแหน ไม่ว่าชาตินี้ ภพนี้ หรือแม้แต่ภพชาติใดๆก็ตาม ในทุกกัป ทุกกัน ทุกอสงไขย ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี รู้และไม่รู้ อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ทุกกายก็ดี ทุกใจก็ดี ข้าพเจ้ากราบขอขมากรรม และขอให้อโหสิกรรม แก่ท่านทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งปวง จนหมดสิ้น การอาฆาต พยาบาท สาปแช่ง จองเวรจองกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้า หรือแม้แต่ท่านผู้ใด ได้เคยประกาศไว้ หรือผูกใจเจ็บเก็บไว้ ในชาตินี้ ภพนี้ หรือภพชาติใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรม ยกเลิกให้เป็นโมฆะ ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย หมดเวร สิ้นกรรม ต่อกันและกัน นับแต่บัดนี้ ตราบจนสิ้นซึ่งลมหายใจ ขอให้เราท่านทั้งหลาย ที่อยู่พร้อมหน้ากัน ณ ที่นี้ ตลอดถึง พ่อซื้อ แม่ซื้อ พ่อเกิด แม่เกิด เทพพรหมเทวา ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดทราบว่า บัดนี้ ข้าพเจ้าได้อโหสิกรรม แก่กันและกันแล้ว จะไม่เอาการกระทำทั้งหลายในอดีตมาเป็นเหตุ ทำร้าย ทำลาย หรือเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไป ขออานิสงส์ผลบุญจากการที่ข้าพเจ้า สร้างสมบุญ สร้างสมความดี นับจากนี้เป็นต้นไป ขออานิสงส์บุญทั้งหมดทั้งมวล ช่วยให้เราท่านทั้งหลาย จากนี้เป็นต้นไป สุขกาย สุขใจ สบายกาย สบายใจ ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่อด ไม่ลำบาก คิดประพฤติธรรม คิดรักษาศีล ละอายต่อความชั่วทั้งปวง ขอให้เราท่านทั้งหลาย จากนี้เป็นต้นไป มีเงินเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือต่อยอดบุญ บำรุงพระพุทธศาสนา ตอบแทนบิดามารดา ตลอดจนถึงผู้มีพระคุณ และสามารถเกื้อหนุนบุคคลอื่นได้ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ ช่วยให้เราท่านทั้งหลาย ได้สมปรารถนาตามความเป็นธรรม ตามกำลังบุญที่เราท่านทั้งหลายได้สร้างได้ทำจากนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ